การรีทัชภาพอีกแบบที่มีความนิยมคือการตัดต่อ ซึ่งตัวอย่างนี้เราจะนำใบหน้าของนางแบบคนหนึ่งไปวางไว้บนหน้านางแบบของอีกคน โดยวิธีการต่างๆทำได้ดังนี้นะครับ เปิดภาพ chap สิบเอ็ด underscore ศูนย์ศูนย์สอง และ chap สิบเอ็ด underscore ศูนย์ศูนย์สาม ขึ้นมา คลิกเลือกเครื่องมือ Quick Selection Tool หลังจากนั้นสร้าง Selection ที่หน้าของนางแบบ ใช้เครื่องมือ Move Tool คลิกแล้วย้ายภาพที่สร้าง Selection ไปวางไว้ที่ภาพอีกภาพหนึ่ง ลดค่า Opacity ลงเล็กน้อย เพื่อให้เห็นภาพที่อยู่ด้านหลัง เสร็จแล้วจัดตำแหน่ง กดปุ่ม Ctrl T เพื่อเลือกใช้คำสั่ง Free Transform ปรับแต่งขนาดโดย drag mouse ให้ภาพมีขนาดเล็กลงเท่าๆกัน คลิกสร้าง Layer Mask คลิกเลือกเครื่องมือ Brush Tool หลังจากนั้นปรับแต่งค่าของเครื่องมือให้เหมาะสม แล้ว drag mouse ปรับแต่งภาพให้ดูนุ่มนวลมากขึ้น คลิกเลือกปุ่ม Clipping บน Panel Adjustment หลังจากนั้นคลิกปุ่ม Curve นะครับ ปรับแต่งค่าทีละ Channel จนได้แสงสีที่เหมาะสมนะครับ เมื่อได้ภาพที่มีสีใกล้เคียงกันแล้ว ให้กดปุ่ม Ctrl Alternate Shift E เพื่อรวมภาพทุกเลเยอร์เข้าด้วยกันนะครับ คลิกเมนู Filter Liquify เสร็จแล้วปรับแต่งรูปทรงใบหน้าให้เรียบร้อยนะครับ สร้าง layer ใหม่ไว้ด้านบน เสร็จแล้วคลิกเลือกเครื่องมือ Clone Stamp นะครับ หลังจากนั้น drag mouse ทับลงไปบริเวณที่ต้องการแก้ไขพื้นผิว และในขั้นตอนสุดท้าย ให้ใช้เครื่องมือ Burn Tool และ Dodge Tool ปรับแต่งแสงเงาให้สวยงามขึ้น เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะได้ภาพตัดต่อที่ดูสมจริงแบบนี้นะครับ